รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เต่า ฝันเห็นเต่า สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฏฐ์ มหัทธโน โหราพราหมณ์ วันนี้จะมาทำนายฝันให้กับคุณในเรื่องของเต่าค่ะ ถ้าพูดถึงเต่าแล้วเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเต่านั้นเป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับความมีอายุยืนยาว หรือเป็นตัวแทนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของตำราจีนหรือในในหลาย ๆ ที่นะคะ มองว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์มงคลที่เป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ของฮวงจุ้ย เป็นเรื่องของความมีอายุยืนและสุขภาพ ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องรางทางการค้าขาย เรียกว่าบางท่านที่มีเกี่ยวกับคดีความ ก็อาจจะใช้เต่าเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังได้นะคะ อีกทั้งนะคะเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ ก็ยังมีอีกมากมายที่ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลกนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงเต่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องของความเชื่อว่าหากเราเลี้ยงเต่าเนี่ยแปลว่าจะมีคนที่มีสุขภาพดีอยู่ในบ้านและก็จะมีอายุยืนยาว สังเกตให้ดีว่าเต่านั้นนะคะ จะเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันเนี่ยกับความเชื่อมายาวนาน แต่ก็มีอีกมุมนึงนะคะ อย่างในหมู่บ้านของอาจารย์เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านของชาวมอญนะคะ กับเรื่องของเต่าเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเหมือนกัน แต่เป็นในแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยมีครูบาอาจารย์ประจำตระกูลเนี่ยของชาวมอญเนี่ยเขาจะมีผู้ที่เขานับถืออยู่แล้ว และท่านก็จากโลกนี้ไปแล้ว เขาก็จะทำการเคารพกราบไหว้อยู่ที่หิ้ง อยู่ในส่วนของที่เขาบูชา เมื่อไหร่ที่เขาขับรถออกมาข้างนอกเดินออกมาข้างนอก เขาเจอเต่าเมื่อไหร่ เขาจะเก็บเต่าไปทันทีค่ะ ลองเดาสิคะว่าเขาเก็บไปทำอะไร คุณเดาไม่ผิดหรอกค่ะ เขาเก็บไปทำอาหารค่ะ เขาจะทำการทำอาหารแล้วก็นำไปบูชากับครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ที่เขานับถือของต้นตระกูล เขาบอกว่าหากทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล นี่คือความเชื่อของเขาในเรื่องกับเต่า แต่ตรงนี้เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของการทำลายชีวิตเขา ถ้าเป็นความเชื่อแบบนี้ก็อยู่ที่พื้นที่นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของศาสนาพุทธอย่างนี้ก็เป็นการทำปาณาติบาตอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของเต่าเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอายุเนี่ยแน่นอนเลยเรื่องนี้เต่าที่มีอายุยืนยาว อยู่เป็นร้อยๆปีก็มีในอดีต ครั้งหนึ่งนะคะตัวอาจารย์เองเคยประสบในเรื่องของเต่า ที่เป็นในเรื่องของความฝัน และมีคำเฉลยอย่างน่าตกใจค่ะ มีวันหนึ่งค่ะในช่วงเวลานั้นอาจารย์เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองนะคะ อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วอาจารย์ก็กลับบ้านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพราะเราเป็นฝ่ายปกครองนะเราก็ต้องบู๊ต้องทำงานที่ค่อนข้างที่จะใช้แรงด้วย เราก็กลับมาแล้วก็กำลังสลึมสลือนะคะกำลังจะหลับแล้ว ยังได้ยินเสียงอยู่นะว่าใครทำอะไรอยู่ในบ้านคือพูดง่ายๆว่ามันยังไม่ได้หลับจริง อาจารย์เห็นเต่าในขณะที่กำลังเคลิ้มๆตรงนั้นยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้หลับ อาจารย์เห็นเต่าสีทองค่ะตัวเบ้อเริ่มเลยเป็นเต่าโบราณสีทองประกายเงาวับเลย และเขาเหลียวมามองอาจารย์เหลียวเขาเดินอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยแล้วเขาเหลียวคอมาด้านหลังมองอาจารย์ที่อยู่ด้านหลัง อาจารย์ยังไม่ทันหลับไงอาจารย์ก็ตื่นลืมตาขึ้นมาอาจารย์ก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนนี้กำลังซักผ้าอยู่อาจารย์ก็เลยตะโกนถามคนในบ้านว่าเมื่อกี้ซักผ้าอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ก็แสดงว่ายังไม่หลับ อ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเต่าตัวนี้จึงมาให้อาจารย์เห็น หลังจากนั้นประมาณสี่ทุ่มอาจารย์ก็หลับค่ะหลับจริงๆเลยทีเนี้ยพอล้มตัวลงนอนอีกทีหนึ่งหลังจากมาเล่าเรื่องสิ่งที่เห็นไปแล้วก็หลับ พอหลับไปปุ๊บเกิดความฝันค่ะ อาจารย์เกิดนิมิตฝันทันทีว่า อาจารย์เนี่ยกำลังเดินเข้าไปในวัด และมุ่งหน้าไปที่เมรุเผาศพค่ะ ในขณะที่อาจารย์เดินไปที่เมรุเผาศพตัวเองก็ใส่ชุดสีดำ ใส่ชุดสีดำแล้วมีผู้หญิงสองคนยืนอยู่ผู้หญิงสองคนนี้เป็นแม่ลูกกัน และเขาก็ยืนมองอาจารย์อาจารย์เห็นเขาแล้วแต่อาจารย์ไม่รู้จักเขาแต่อาจารย์รู้ว่าเขามองอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์เดินมาจนอาจารย์คล้อยหลังไปเขามองอาจารย์ ไม่ละสายตาเลย พออาจารย์เดินไปจนถึงเมรุเผาศพอาจารย์ก็เงยหน้าขึ้นมองเมรุเผาศพแล้วอาจารย์ก็รู้สึกเศร้าหมองและเสียใจเป็นอย่างมากว่า ในเมรุเผาศพนั้นเป็นแม่ของเราค่ะ ผลปรากฏว่า หลังจากนั้นนะคะอาจารย์ก็ตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาหกโมงเช้า พออาจารย์ตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยโทรศัพท์ที่ตั้งปิดเครื่องไว้ตั้งแต่ห้าทุ่มก็ทำการเปิดตอนหกโมงเช้า อาจารย์ก็พบข้อความเข้ามานะคะเป็นข้อความของ คนในบ้านของอาจารย์เองโทรเข้ามาหาอาจารย์สิบเอ็ดสาย ขึ้นข้อความว่าไม่สามารถติดต่อได้ อาจารย์จึงรีบโทรกลับทันทีค่ะ ผลปรากฏก็คือว่า เขาบอกกับอาจารย์ว่าแม่ของอาจารย์เนี่ยเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ถูกปั๊มหัวใจขึ้นมากู้ชีพกู้ชีพมาทำการ ซี พี อาร์ ถึงสามครั้งเพราะหัวใจหยุดเต้นภายในคืนเดียวสามครั้ง อาจารย์ตกใจเป็นอย่างมากค่ะจึงรีบ ไป ที่โรงพยาบาล และก็ไปเล่าเรื่องราวสิ่งที่อาจารย์เห็นเต่าแล้วก็ฝันให้ทุกท่านฟังผลปรากฏมันก็คือเป็นเรื่องอย่างนี้ค่ะ เป็นในลักษณะว่าแม่ของอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดนิมิตตั้งแต่ นานมาแล้วว่าคุณแม่เนี่ยในอดีตชาติเนี่ยท่านเป็นแม่ครัวแล้วท่านก็เคยฆ่าเต่า ฆ่าเต่าเนี่ยมาทำเป็นอาหารเต่าตัวนี้มีความอาฆาตรวมถึงผู้หญิงสองคนนั้นที่มองเนี่ยไม่ได้มองดีแต่มองในลักษณะที่โกรธแค้นผู้หญิงสองคนนี้ในอดีตชาติก็เคยเกี่ยวข้องเคยเป็น ผู้ที่ทำให้อ่าเป็นเป็นผู้ที่แม่ของเราทำให้เขาเดือดร้อนจนถึงชีวิต เขามาทวงค่ะ เขามาทวงหนี้กรรมนี้ ทำให้คุณแม่ของอาจารย์นี้ หัวใจล้มเหลวและต้องกู้ขึ้นมาถึงสามครั้งอาจารย์ทำอย่างไรคะอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวนั้นเลยว่า ขอให้คุณแม่เนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปเต่าตัวนั้นและผู้หญิงสองคนนั้นอาจารย์จะให้คนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเพราะคุณแม่มีแต่ลูกสาวให้หลานเนี่ยบวชให้ถึงสององค์สองรูปนะคะ อาจารย์อธิษฐานจิตอย่างนั้นในขณะที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็กำลังกู้ชีพคุณแม่อาจารย์อยู่ ผลปรากฏว่าความเหน็ดเหนื่อยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็นั่งหลับไปที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู เป็นช่วงเช้านะคะ หลับไป และอาจารย์ก็ เคลิ้มในขณะที่เคลิ้มเนี่ย อาจารย์เห็นคุณแม่เลยไม่เคลิ้มละค่ะรู้สึกในความเพลียแล้วหลับ เห็นคุณแม่เนี่ยมายืนร้องไห้แล้วก็บอกว่า แม่ไปแล้วนะ แม่เจ็บปวดเหลือเกินแม่ทนไม่ไหวแล้ว ลาก่อนนะลูก คุณแม่พูดอย่างนี้ค่ะหลังจากนั้นตัวอาจารย์เนี่ยตกกระจายตื่นขึ้นมาเพราะอะไรคะ เพราะเสียงเปิดปิดประตูปุ้งปังปุ้งปังพยาบาลค่ะแล้วก็คุณหมอค่ะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก แล้วเตียงที่คุณแม่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยอยู่อยู่ริมกำแพงเลยจุดที่อาจารย์นั่งผลปรากฏว่าอาจารย์เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ พยาบาลวิ่งสวนอาจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ากู้ชีพอีกแล้ว คนไข้เตียงนี้ ไม่หายใจ เขาก็ปั๊ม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 อาจารย์ก็ยืนตรงนั้นเลยแล้วก็บอกว่าขอให้คุณแม่นั้นได้รอดจากความตายในครั้งนี้โดยที่จะให้หลานนั้นบวช เขาก็วิ่งออกมาบอกอาจารย์ว่า ชีพจรขึ้นแล้ว กราฟขึ้นแล้ว อาจารย์โทรไปบอกกับน้องว่าให้รีบมาเดี๋ยวนี้เลยหลานคนนี้ที่จะบวช เขาเดินทางมาเลยค่ะ แล้วก็มาทำการบวชในวันถัดไป ผลปรากฏว่าคุณแม่อยู่มาอีกสองปีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเต่า หากฝันเห็นเต่าหากมีอะไรเกี่ยวข้องกับเต่าหากทำกรรมกับเต่ากินเต่าฆ่าเต่าอายุจะสั้น จะถูกผ่าตัดคุณแม่ถูกผ่าตัดสดๆนะคะ ไส้นี่ออกมากองนะคะเพราะเป็นมะเร็ง นะคะ เอาละค่ะทีนี้ลองมาดูว่าแล้วถ้าฝันถึงเต่าเนี่ยถ้ามันในสภาพที่ดีถ้าคุณเคยช่วยเต่าคุณเคยบูชาเต่าคุณเคยให้ชีวิตเขาคุณเคยดูแลเขาอย่างดีความฝันนี้ก็ย่อมเป็นมงคลและเป็นโชคลาภเหมือนกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นเต่าบอกได้เลยว่าถ้าเต่านั้นมาในแบบที่ดีก็แปลว่าสุขภาพของคุณจะดีจะหายป่วยแต่ถ้าดูแล้วว่าเต่านั้นมีความอาฆาตหรือไม่ดีอย่างที่อาจารย์บอกอย่างเมื่อสักครู่นี้แปลว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณจะมีการเจ็บป่วยอย่างหนักหรือถึงขั้นสูญเสียโดยฉับพลันเห็นไหมนี่คือสถิติที่เขาทำเอาไว้ คนที่มีลูกนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าอาจจะเกิดความเจ็บป่วยไม่ใช่แค่กับญาติผู้ใหญ่แต่อาจจะหมายถึงเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่นั้นจะมีความเจ็บป่วยได้แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นเต่าที่เขามาด้วยความยินดีหรือเห็นว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ที่ดีหรือว่าเต่านั้นดูงดงามสง่างามไม่ได้มาในอาฆาตแบบนี้ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้บุตรค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะคะก็จะมีโอกาสที่จะทำธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ผลที่ดีทั้งหมดทั้งมวลต้องดูว่าเต่านั้นมาในลักษณะใดค่ะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดจะได้พบกับรักกับคนที่อยู่ทางไกลหรือรักในต่างแดนค่ะมีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวันเรียกว่าใครๆก็อิจฉาคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ทำตัวให้สวยงามและมีเสน่ห์แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสดใส ถ้าหากว่าคิดกับใครที่คิดจะคบกับใครก็มีโอกาสที่จะได้ครบอาจจะได้คบนะคะแต่ถ้าไม่คิดจะคบกับใครนะก็แปลว่าคบกันแค่สั้นๆแล้วก็จะเลิกลากันไปค่ะในเรื่องของการงานการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่ การเจรจาเนี่ยจะไม่บรรลุผลไม่บรรลุเป้าหมายนะคะคุณต้องหาทางอื่นที่จะเข้าไปอาจจะไหว้สวยรวยกระเช้าสักนิดหนึ่งในช่วงนี้หรืออาศัยบุคคลที่มี power กับคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะเป็นเซลล์หรือเป็นพนักงานของคุณที่มี power ไปติดต่อแล้วหลังจากนั้นประมาณสองเดือน หน้าที่การงานตรงนั้นหรือสิ่งที่คุณติดต่ออยู่จะบรรลุเป้าหมายค่ะในเรื่องของการเงินก็เช่นกันค่ะหลังจากนั้นอีกสองเดือนนะคะจะมีเป้าหมายที่ดีเงินที่รออยู่ก็จะประสบความสำเร็จเงินที่ประสบความสำเร็จมาจากการงานที่ประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ หากท่านรอคอยอะไรอยู่ในเรื่องของการกู้เงินในเรื่องของการทำเอกสารที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินต่างๆแปลว่าอีกสองเดือนนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะกู้ผ่านค่ะในเรื่องของการประสานงานภายในบ้านนะคะหรือว่าในเรื่องของการประสานงานภายในครอบครัวแบบงานกงสีระวังในเรื่องของปัญหาสักนิดนึงแต่ถ้าเป็นงานนอกอ่านอกเหนือจากกงสีหรือว่านอกเหนือจากครอบครัวของคุณเนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดค่ะอาจจะมีเกณฑ์ที่ไปสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ถ้าท่านฝันเห็นเต่าตัวใหญ่มากๆเลย ตัวใหญ่เบิ่มเลยที่รู้สึกว่าโอ้เต่าตัวนี้น่าจะอายุมากนะคะ แปลว่าระยะนี้นะคะ ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับคนที่เป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มิตร ต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติหรือคนชาติเดียวกับคุณเนี่ยเขาเหล่านี้นะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณค่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดเอาไว้บ้างนะคะ ว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาจะทำให้คุณวุ่นวายใจ ในเรื่องของสมาชิกในครอบครัว ถ้าหากมีใครที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคำว่าหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ว่าจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของสุขภาพ หรือแม้แต่วัยที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างเช่นเลี้ยงเลี้ยงลูกวัยรุ่นอย่างนี้เป็นต้น มีเกณฑ์ที่เขาจะทำให้เราวุ่นวายใจ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพแปลว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะทรุดลงค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย แปลว่าความสุขจะบังเกิดขึ้นกับคุณทันที ความรักเรียกว่าราบรื่นอยู่ในระดับที่ดีค่ะ ถ้าในช่วงเวลาที่ความรักราบรื่นอย่างนี้ แล้วคุณเกิดอยากได้บุตรหลานขึ้นมา บอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณ ปึงปังดึงดังสักหน่อย มีโอกาสที่จะได้ลูกสมดังปรารถนาค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณคบหากับใครหรือเพิ่งจะรู้จักกันอย่าให้ความไว้เนื้อเชื่อใจและวางใจให้ดีค่ะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะลวนลามหรือชิงสุกก่อนหามกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวไป หรือมีเรื่องของการเสียเงินแบบที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะไม่เป็นคนก่อเรื่องตรงนี้ขึ้นมา แต่ต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ คุณจะได้รับความสุขกลับมาหลังจากที่คุณมีปัญหาขึ้นขึ้นลงลงมีเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ เกิดความทุกข์ไม่สบายใจ ช่วงเวลาที่คุณฝันแบบนี้ความสุขจะกลับคืนมาค่ะ ในเรื่องของความฝันต่อมา ถ้าหากคุณฝันเห็นเต่าตัวเล็กๆ หรือเป็นลูกเต่าหรือเป็นเต่าพันธุ์เล็กนะคะ เกณฑ์แบบนี้บอกว่าหากคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความระมัดระวัง เพราะจะมีฤาษีแปลงสารไปแปลงให้คุณ ถูกเข้าใจผิดๆ และเขาก็เกิดจากความตั้งใจของเขาซะด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังให้ดี ในเรื่องของพันธสัญญาของเอกสารการเขียน โต้ตอบกันในแชทในออนไลน์ หรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆ คุณต้องมีความระมัดระวังอย่างสูง อย่าขี้เกียจพิมพ์ อย่าขี้เกียจพูด อธิบายยาวๆ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ตรงกัน หรือการทำเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้รู้ว่าคุณพูดอย่างนี้ คุณทำแบบนี้ หากใครใส่ร้ายป้ายสีคุณก็มีหลักฐานให้ดูว่าไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้พูดอย่างที่เธอพูดเลย ฉันพูดอย่างนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นระวังตัวให้ดีค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภผล แต่มาจากคนรักเท่านั้น เช่นเขาไปประสบความสำเร็จอะไรมา เขาได้โบนัสอะไรมา แล้วเขาก็มาแบ่งให้คุณค่ะ ในเรื่องของคนโสดนะคะจะมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาสอดแทรกให้วุ่นวายใจนั่นแปลว่ารักซ้อนนี้มาจากทางคุณก็ได้ จากทางเขาก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณคบกับใครคนหนึ่งมานานแล้ว และคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนดีคุณเป็นคนดีและไม่ได้นอกลู่นอกทางต่อกันแปลว่าจะมีเกณฑ์ที่สวีทหวานแหววจนถึงขั้นจะวิวาแบบสายฟ้าแลบค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะต้องอดทนอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยโอกาสของคุณเนี่ยจะมาถึงในเร็วๆนี้คำว่าเร็วๆนี้ก็คือว่าไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าคุณฝันเห็นเป็นบริบทที่ไม่ดีว่าเจ้าเต่าตัวเล็กๆนี้กำลังบาดเจ็บหรือมีสิ่งที่ไม่ได้ไม่ดีอยู่หรือว่าคุณกำลังเห็นเขากำลังพัดพรากเศร้าหมองหรือถูกกระทำที่ไม่ค่อยดี แปลว่า คุณจะถูกเลิกจ้างงานกระทันหัน นี่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมาแต่เก่าก่อนเกิดจะต้องตัดสินความแล้วก็ให้ออกจากงานอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณฝันเห็นเต่ายักษ์อย่างที่เราเห็นอย่างเช่นพญาเต่างอยหรืออะไรที่เป็นรูปปั้นหรือว่า เห็นมีชีวิตก็ตามเพราะในความฝันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ได้คุณอาจจะเห็นเต่าตัวเท่ายักษ์ที่ใหญ่มากขนาดไหนก็ได้เพราะมันเป็นความฝันนะคะถ้าฝันเช่นนี้ก็แปลว่าใครที่คิดจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็น บ้าน หรือคอนโดก็แล้วแต่มีโอกาส ที่จะได้ซื้อได้เจอที่ดินที่ดีที่ถูกใจและทำเงินให้คุณได้ในอนาคตหากคุณต้องการที่จะซื้อหรือทำเป็นบริษัทเป็นธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่มีโอกาสที่ดีมากๆเกิดผลกำไรอย่างงดงามหรืองานที่คุณคิดจะทำคิดจะเริ่มต้นใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นรวมถึงมีโชคลาภตามมาในเร็ววันด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของคุณถ้าหากว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถที่เฉพาะตัวและไม่ได้พึ่งพาใครโชว์ความสามารถที่เต็มที่ก็จะสำเร็จเร็วแต่ถ้าคุณต้องพึ่งพาผู้อื่นก็ต้องมาดูบริบทต่อไปว่าการความสำเร็จนี้อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่ก็สำเร็จค่ะในเรื่องของความรักนะคะท่านที่ยังโสดยังไม่อยู่นะคะมีโอกาสที่ตกอยู่ในความสนใจของต่างเพศของคุณซึ่งแปลว่าเขาจะเข้ามาเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมเข้ามาหาคุณนั้นมากกว่าสองคนเออบริหารจัดการให้ดีนะคะแต่ถ้าหากว่า ในเกณฑ์ความรักนี้เป็นรักที่แอบแอบซ่อนๆหรือว่าคุณไปคบกับใครในลักษณะของรักสามเศร้าคุณไปเป็นมือที่สามเขาเมื่อไหร่แล้วก็บอกได้เลยว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผยค่ะโดยตัวจริงเสียงจริงของคนที่นอนกับคุณนั่นแหละ เขาจะมาเปิดโปงคุณนั่นแปลว่าคุณจะเกิดปัญหากับรักสามเศร้าที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะช่วงนี้มีคนที่คอยยุแยงให้เจ้านายของคุณเนี่ยเข้าใจผิดในเรื่องงานแต่ว่าเขาทำสำเร็จไหมคะไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเทพเทวดาหรือมีบุญที่ยังคุ้มภัยอยู่เขาไม่สามารถที่จะมายุแยงหรือทำอะไรให้คุณเสียหายอย่างที่เขาต้องการได้นะคะแต่ถ้าหากว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความขยันมีหน้าที่การงานหรือมีผลงานที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วจะกลับกลายเป็นว่าคุณจะได้รับการยกย่องขึ้นมาจากการที่แทนที่จะถูกให้ร้ายจากคนอื่นหรือถูกยุแยงกลายเป็นว่าเป็นโอกาสดีค่ะเขามาสะกิดให้คุณนั้นได้มีโอกาสโชว์ผลงานซะอย่างนั้นค่ะ ในเรื่องของถ้าคุณทำงานที่จะต้องใช้เครื่องจักรหรือใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะมีเกณฑ์ที่จะชำรุดค่ะจะต้องติดต่อที่จะต้องให้มีผู้อื่นมาซ่อมแซมให้ช่างเข้ามาซ่อมแซมหรือมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินไปกับการซื้อของใหญ่ๆแบบนี้เรียกว่าหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านแต่ว่าเราก็จะได้ของใหม่กลับมาหรือว่าถ้าหากว่ามีของที่พังๆอยู่เมื่อฝันแบบนี้แล้วก็เรียกช่างมาซ่อมให้สมเกณฑ์ค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นเต่าสีทองนะคะ ถ้าฝันเห็นเต่าสีทองก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ตัวอาจารย์ก็ฝันเห็นเต่าสีทองแต่เขามาด้วยด้วยมาเตือนด้วยความที่เขาเคยถูกฆ่านะคะ แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นเต่าสีทองแล้วเขามาแบบดีๆมาแบบให้คุณรู้สึกว่าเป็นบุญที่ได้เห็นเต่าสีทองเป็นบุญตาถ้าแบบนี้แปลว่าคุณมีโชคอยู่ทางทิศใต้ โดยโชคนี้จะมาจากคนผิวสองสีหรือว่าคนลักษณะผิวคล้ายๆกับคนใต้นั่นแหละค่ะ ในเกณฑ์นี้จะมีเรื่องของสุขภาพให้ระวังอยู่นิดนึงก็คือในเรื่องของการปวดข้อปวดหลังปวดกระดูกสันหลังอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งหมอนรองกระดูกตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอยู่ในช่วงเวลาที่คุณน่ะอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องไปพบปะสังสรรค์อาจจะต้องบันเทิงเฮฮาหรือมีความสังสรรค์ลุ่มหลงกันจนเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการเสียงานสักนิดนึงค่ะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะอาจจะต้องรอไปก่อนเพราะว่ายังไม่ใช่เวลาของคุณในตอนนี้แต่จะมีคนหนึ่งเข้ามาค่ะคนนี้อายุมากกว่าคุณ แต่ไม่ได้มากกว่าปีสองปีนะคะมากกว่าสิบปีขึ้นไปเขาจะเป็นประเภทโคแก่กินหญ้าอ่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกใจคุณก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าคุณไม่ถูกใจเขามีเกณฑ์ที่ล่อซื้อค่ะ <laughs> แปลว่าจะต้องมีของฝากของฝากมีของขวัญมีข้อแลกเปลี่ยนมีข้อเสนอดีๆมาให้คุณมีของมาให้คุณแล้วก็มาดูซิว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้คุณนั้นทำให้คุณใจอ่อนคบหากับเขาได้หรือเปล่าหรือถ้าคุณจะรับของของเขาไปแล้วแปลว่าติดหนี้บุญคุณกันหรือเปล่าพิจารณาดูให้ดีด้วยค่ะ แต่คนคนนี้บอกได้เลยนะคะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เอาใจเก่งช่างอกเอาใจเป็นพ่อบุญทุ่มนะคะพูดจาหวานหูหวานล้อมเรียกว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์กับโคแก่นี่นาอยากจะเคี้ยวหญ้าอ่อนนะนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะใจอ่อนมีโอกาสที่จะหลงไหลได้ปลื้มไปกับคำหวานหวานอันนี้ แล้วคุณก็กลายเป็นว่าได้คู่ที่มีอายุแก่กว่าคุณมากๆถึงสิบปีขึ้นไปค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินล่ะคะแปลว่าคุณต้องระมัดระวังข้าวของของคุณจะสูญหายไม่ว่าจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อของคุณเองหรือมีคุณที่เขาอิจฉาคุณอย่างเช่นโทรศัพท์ของคุณสวยแล้วก็รู้สึกว่าราคาแพงเป็นรุ่นใหม่อย่างเงี้ยวางเผลอเลอไว้คนใกล้ชิดนั่นแหละจะขโมยไปขายนะคะหรือขโมยไปใช้เพราะความอยากได้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างมากคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องทำเรื่องเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่มันขาดตกบกพร่องเหมือนอาจจะเรื่องที่ผ่านมาอย่างเมื่อคราวที่บ่อน้ำมันเห็นไหมคะที่โรงน้ำมันที่ที่ที่ระเบิดอะที่ไฟไหม้อะแล้วก็ทำให้กระจกบ้านเรือนทั้งหลายเนี่ยแตกเสียหายไปหมดสุดท้ายได้รับเงินเยียวยาสี่สิบบาท <laughs> มันใช่เหรอใช่ไหมคะต้องมาดูว่าทำไมทำไมล่ะ ทำไมได้สี่สิบบาทก็เพราะว่ารูปถ่ายอะรูปถ่ายของคุณที่เอาไปยื่นเป็นหลักฐานน่ะคุณเล่นซ่อมหน้าต่างไปเรียบร้อยคุณซ่อมบ้านไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคุณก็ถ่ายรูปที่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปยื่นเขานี่คือคำชี้แจงแปลว่าอะไรแปลว่าเวลามันเกิดความเสียหายขึ้นน่ะคุณก่อนที่คุณจะซ่อมอ่ะใช่คุณอยู่ไม่ได้หรอกกระจกแตกจะอยู่ได้ยังไงคุณก็ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอหาพยานพูดให้เห็นเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เกิดอะไรมีพยานมีหลักฐาน แล้วคุณส่งสิ่งเหล่านี้ไปเพื่อเรียกร้องเพราะฉะนั้นเกณฑ์ฝันแบบนี้แปลว่ามันจะเกิดเหตุอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะอย่างเงี้ยส่งส่งบ้านที่ซ่อมแซมไปแล้วแล้วคุณได้เงินสี่สิบบาทมันไม่ใช่เนี่ยความหมายของความฝันว่าคุณจะต้องไปเรียกร้องความผิดพลาดเพื่อความเป็นธรรมในเรื่องของการเงินของคุณอย่างตัวอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของ การเจรจาต่างๆทั้งเรื่องตรงนี้ด้วยต้องพึ่งพาผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณหรือเหนือกว่าคนที่คุณจะไปเจรจา อย่างเช่นหากคุณจะเข้าไปคุยกับอย่างกรณีอย่างเงี้ยเข้าไปคุยในองค์กรไปในอบตคุณก็ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้าไปคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ต้องไปเอาช่างมายืนยันว่าคุณเนี่ยมีมีใบเสร็จไหมว่าคุณได้ทำการซ่อมเกิดจากอะไรช่างถ่ายรูปไว้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความหมายว่าจะต้องร้องความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะส่วนในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะถ้าเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายไม่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนั้นมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะมีกำไรขึ้นแต่ว่าถ้าการเสี่ยงโชคนั้นไม่แนะนำค่ะ